สวัสดีครับ วันนี้มางานวิ่งครับ จังหวัดบึงกาฬอำเภอโซ่พิสัย วันนี้มีภารกิจเป็น Pacer 60 นาทีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในงานครับว่ามีเป็นยังไงบ้าง มาดูที่ตรวจ ATK ก่อนครับ ก่อนเข้างานต้องตรวจ ATK ก่อน ตรวจทุกคนนะครับ เห็นว่าเสียเงิน 50 บาทด้วยนะครับ
มาดูบริเวณงานนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
คะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือรับเสื้อค่ะ แล้วก็รับสมัครหน้างานค่ะ วันนี้รับเสื้อหรือรับสมัครคะ
อ๋อ มาเป็น Pacer ครับ
โอ Pacer
พาเดินชมรอบๆงานครับ มีร้านเสื้อผ้า
มาดูบริเวณงานนะครับ วันก่อนงานนะครับ ขายเท่าไหร่ครับ อ๋อ
เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ พอดีกลับมาถึงที่พักแล้วครับ มาถึงงานก็ 4:30 ครับ ณ ตอนนี้
ของนักวิ่งที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
อากาศวันนี้หนาว ค่อนข้างหนาวแล้วประมาณ 17 องศาได้ครับ
และก็พื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับต้องมีการตรวจ ATK ทุกท่านนะครับเนื่องจากว่าเป็นมาตรการเข้มข้นนะครับ
เดี๋ยวผมเดิน พาดู ในงานครับ
ที่สุดที่เราจะต้องในการจัดการวิ่งนะครับ ในการสเก็งตี 5นะครับ ก็จะมีดนตรีคลอเบาๆนะครับตี 5:30 นาทีหรือตี 5:30นะครับ ก็จะมีผู้นำแอโรบิกนะครับนำอบอุ่นร่างกาย warm up นะครับตี 5:50นะครับ ก็จะให้นักวิ่งระยะ 10 กิโลเมตรนะครับ ไปประจำจุดสตาร์ทนะครับ บริเวณจุดปล่อยตัวนะครับ 6 นาฬิกาตรงนะครับ ก็จะทำการปล่อยตัวนักวิ่งระยะ
อากาศหนาวมากครับตอนนี้
จากนั้นจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ เวลา 6:05 นาที
เวลาอยู่ที่ประมาณ 4:30นะครับ
6:15 นาทีนะครับ
คนก็ยังไม่ค่อยเยอะหน่อย
วิ่งระยะ 5 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเข้าสู่การมอบท่านแล้วก็ผู้ติดตามกองเชียร์ทุกคนก็สวมแมสตลอดเวลานะครับรวมถึงในช่วงของการมอบรางวัลนะครับก็จะต้องมีการสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะครับดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมในบรรยากาศของงานวิ่งรันพันทานะครับในวันนี้นั้นนะครับ จัดโดยทีมงาน ชมรมเอื้อนเดินวิ่งของอำเภอโซ่พิสัยนะครับโดยคุณโสพลอามพลก็ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่มาร่วมในการจัดเตรียมและก็ที่จะให้งานเกิดความสำเร็จได้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะเข้าสู่บรรยากาศของการจัดงานวิ่งประชาสัมพันธ์ไปถึงนะครับ
มาดูที่ตรวจ ATK ของวันงานนะครับ
ดังนั้นสติ๊กเกอร์ ATK นะครับสำคัญสำหรับนักวิ่งทุกคนนะครับหลังจากนั้นเราก็ให้สวมหน้ากากแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งนะครับตามระบบนะครับตอนนี้ก็มีการอำนวยการจราจร
ตัวนี้เสียค่าตรวจต่อแล้ว
นะครับโดยทางทีมงานเจ้าหน้าที่จากตำรวจชมรมของโซ่พิสัย
ฮะ เสียค่าตรวจต่อแล้ว
นะครับก็จะมีที่
เสียค่าตรวจ50 บาทค่ะ
อ๋อ
ในรำเช้าตรงพื้นที่ต่างๆที่จะเป็นเส้นทางของการวิ่ง ระยะ 10 กิโลเมตรนี้ปล่อยตัวที่เดียวกันกับ 5 กิโลเมตรนะครับบริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านหนองคานะครับแล้วเราก็จะออกเส้นทางใหญ่นะครับที่บริเวณโค้งอบตหนองคาเข้าที่โค้งบ้านเหล่าทองหลางเข้าที่บ้านดอนแดงแล้วก็โค้งกลับมาที่บริเวณบ้านหนองม่วงนะครับป่าไร่ที่ ขณะเดียวกันนะครับจุดคัดกรองนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในการตรวจ ATK จากทีมงานสาธารณสุขอำเภอโซ่พิสัยนะครับซึ่งอนุเคราะห์โดยท่านวิชัยศรีผาท่านสาธารณสุขอำเภอโซ่
นำโดยคุณครูจันแสงนะครับเที่ยงธรรมนะครับก็รวมทั้งคณะนะครับที่จะมามอบความสุขนะครับสนุกสนานในช่วงที่จัดกิจกรรมวิ่งนะครับในเช้านี้นะครับ
มาดูภารกิจ Pacer นะครับ ติดลูกโป่งกัน
พี่ตัวสั่นเอง พี่นึกว่าให้พี่ลูกนึง
ขอความร่วมมือนะครับ
ด้วยนะคะดูจากหุ่นแล้วนี่โอ้โหเอวก็ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลย
ครับฟิตมาอย่างดี ครับเรียนเชิญครับช่วงนี้ครับด้านหน้าเวทีครับเป็นการอบอุ่นร่างกายด้วยแอโรบิกนะครับก่อนการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งเราจะปล่อยตัวในเวลา 6 นาฬิกานะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับซึ่งจะเริ่มต้นด้วยรุ่น 10 กิโลเมตรนะครับที่จะปล่อยตัวที่จุดสตาร์ทก่อนนะครับเชิญครับ
ตรวจ ATK นะครับสามารถที่จะไปตรวจได้ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ตรวจการคัดกรองนะครับโควิด -19 นะครับ เรียนเชิญนะครับ เพราะว่าในการวิ่งนะครับ ท่านต้องมีสติกเกอร์นะครับ ที่บิดของท่านนะครับ มีสติกเกอร์ผ่านการคัดกรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมการวิ่งได้นะครับเรียนเชิญเลยนะ
ถ้ามาจากต่างจังหวัดนะคะเรามีทีมคัดกรองอย่างดีไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ครับผม
ผ่านการคัดกรองตรวจ ATK เรียบร้อยแล้วถ้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ
แล้วก็ในของนะครับวันนี้ อบอุ่นร่างกายกันพอสมควรนะครับในช่วงแรกชุดแรกที่จะทำการปล่อยตัวคือระยะ 10 กิโลเมตรนะครับ
สิงแก้วท่านผู้ใหญ่ถาวร จันกุลสมยศ สมเดชสิงห์ด้วงนะครับที่มาให้เกียรติมาร่วมใน
ไปค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ
8 7 6 5 4 3 2 1ไปครับ
Pacer 60 นาทีนะครับ
ไปก่อนเลยครับ เวลาดี1 ชั่วโมงแล้ว
ครับตามนะครับ
ตกใจหมดเลยขาอ่อนเลย ใครว่าเตานี่เอง
อันนี้จุดกลับตัว5 กิโลอ่ะ ดูบรรยากาศเนาะทุ่งนา
พอแบบนี้ก็เร็วไป
ฮะ
ต้องหยุดกัน
เร็วไปแล้วนี่ 5.25
ต้องอะไร
ตอนนี้3 กิโล 75ลดนะครับ
ขึ้นหลังรถไม่เรา
รถนะครับ รถนะครับ บรรยากาศดีมาก ทุ่งนา รุ่น60คนวิ่งน้อยอะรุ่น60น้ำนะครับ จุดให้น้ำกิโลที่4อีกไกลไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ดูครับไม่อยากไปต่อ
โอ้ลมแรงมาก ลุงรุ่น60นี่วิ่ง1 ชั่วโมงได้สบายลุง ซ้อมที่ไหนครับ ซ้อมที่ไหน ซ้อมที่ไหนครับ
วิ่ง
อ๋อผลวิสัย รถนะครับ5.55 ครึ่งทางแล้ว ส่วนมากเส้นทางวิ่งก็วิ่งในหมู่บ้านนะ วิ่งสบาย คนไหนที่มาทำเวลาก็ น่าจะมาทำเวลาในสนามนี้ได้ อากาศดีอ่ะ ไปทางไหนครับ อ๋อครับ ออกเส้นทางถนนใหญ่ จุดให้น้ำกิโลที่7แล้ว เส้นทางก็วิ่งกันยาวๆครับ น้ำกิโลเมตรที่8ครับ
สับหนึ่งตอนนี้เหลือ10 นาทีจะสับหนึ่งนะครับ
น้ำนะครับ มาวิ่งแทนไหม วิ่งแทนไหม ตอนนี้ลูกค้าเยอะแล้ว อีก1 กิโลสุดท้ายครับ9 กิโล 54 นาที เหลืออีก1 กิโลครับ ข้างหลังเหลืออีก1 กิโลครับ ข้างหลังรถนะครับ อีก300 เมตรครับ
1 นาทีครับ
ระบบที่ให้เกียรติมอบถ้วยกับนักกีฬาครับ เดี๋ยวเตรียมสถานที่ใหม่ครับ <laughs> จัดสถานที่ใหม่ในการรับรางวัลนะครับ
เฮ
ยังไงตอนไม่มีคนนี่
บรรยากาศวันนี้ครับแดดในช่วงเช้า
นิดเดียวครับนิดเดียว
สุดท้ายก็จบภารกิจไปครับ Pacer 60 นาที รอติดตามว่างานหน้าจะไปไหนครับ ขอบคุณครับ